ท่านอยู่เลยกับเหียนเล็กนะเห็นเด้ เห็นเบิดเลย
แม่มันสูง
เราจะมานับถอยหลังที่สวีเดนนะคะ นี่ ปื๊ดมาล่มแท้ อุ้ยหนาว
อ้าเมียด
แต่ว่าปีนี้คือแบบว่าแบบแถวบ้านเราบ่ได้จุดหลายว่ะ
ท่านอยู่คนละทางไอ้อีกิบีน่ะไร
อุ้ยมันคือล่มแท้พี่น้อง สองนาที
ทางนั้นอะไร
สองนาทีค่ะ มาดูว่าบ้านเขาจะจุดเยอะไหม นับถอยหลังจะอีกหนึ่งนาที เก้า แปด เจ็ด หก สวัสดีจ้าพี่สุ ห้า สี่ สาม มา Happy New Year กันนะคะ
หายาก
หกแปดผ่านไป หกเก้าเข้ามาแล้วจ้า อ้ายไปหาเขาก่อน <laughs> สอง หนึ่ง Happy New Year สวัสดีปีใหม่ ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่จ้า หนาวมากหิมะไม่ตก อู้ เบิร์ด สวัสดีปีใหม่จ้าเพื่อนๆ ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า ไปแล้ว
Happy New Year
Happy New Year แม่นเบิ่งมีแต่แต่ควันขโมงโฉงเฉงเลย โอ้ยเย็นมือมากค่ะ แม่นอันนั้นเห็นบ่เขาเจ้าปล่อยโคมเห็นบ่น่ะ อุ้ยหนาวมากพี่น้องปีนี้ ปีที่แล้วนี่ ไม่ได้เขาดาวไอ้ยังก่ออัน หิมะตก แต่ปีนี้หิมะไม่ตกแต่กำลังเริ่มมาแล้วมีคนปล่อยโคมไฟด้วย ไปตกเฮียนไผแล้วนี่ สวัสดีปีใหม่จ้า โอ้ยหนาวแหมพี่น้องจ้า พ่อใหญ่นี่เราบ่ได้สนโลกเด้เราเราอยู่ใน
Önskar ni då, ni år? Ja,
Önska
uh, ja.
อู้ หนาวมากหมดแล้ว พี่น้องจ๋าหมดแล้ว
En, ja. Ja, det kan
โอ้ ลมพี่น้อง Happy birthday to you เอาไม่ใช่ Happy
อันนั้นสิว่าออกสองหกสติ
Önska önska ทุกคน Happy New Year Happy New Flu
เออได้ไหมยะ
Happy New Flu
อยู่ไอ้
เอาเขาไม่ได้ติ ถือถือ
ถ้าก็อยู่ในเมือง
อุ้ยหนาว หนาวพี่น้อง Tack själva, tack för att ni komma. Dricka.
เอาโค้กที่แบบขวดหนึ่ง
เอาไปนะคะอันอันอันนี้นะท่านนี้ไปสตาร์ทรถติ
บ้างนะ
อะไรคะ
อยากมาก็เลยเนี่ย
เพิ่นบ่พากันเคราะห์ อุ้ยหนาวพี่น้อง หนาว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  Tack Tack så mycket.
Tack så jättemycket.
Varsågod, varsågod. ระเบิงแว่นให้ดู
มันอยากจะเอาพูดเดี๋ยวต้องใส่เวลางาน
ขาวคือกันที่ฝ่าวล้อก่อน
แล้วเอาเอาโค้กขวดหนึ่งนะสวย
โอ๊ยอันจะเอาไว้พี่แม่มาไปเลย อุ้ยเป็นคนนิดโอนใจ
มาอะไรมีใครมีแต่
ออกไปหาพอแล้ว
Vad skönt.
โอ้
Imorgon vi kan inte prata.
คนที่โดน
Gott nytt år! Åh jävlar vad kallt.
คาล
ลมน้ำบัว
โอ้ยพี่น้องเอ้ยหนาวเพราะกันออกไปอันเบิ่งเข้าเจ้าไปแอมแปะผุน้ำเข้าเจ้า Är ni nöjda med maten? ให้พี่น้องเอ้ย พี่พี่ๆจ้า ขอบคุณพี่สุนะคะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณมากๆนะคะ ถอดแว่นแล้วเมื่อกี้เขาว่านี่แว่นแบบมัวหมดแล้วเอาดื่มซ้ำฉันเอาไว้ใส่ ใช่สิออนนี่ไงถือมาให้ ร้านถือมาให้อยู่ อุ้ยหนาว
มัธยากับยันนี่ว่าอัน นี่โอนเฮานะสำบายเด้มันพากันร้องเพลงหลายมื้ออื่นเว้าบ่ได้ <laughs> มันนี้โอนดีดีมากมื้ออื่นมันจมบ่ได้
เป็นไดเนาะพี่พี่ๆเอ้ย สมหวังขอปีใหม่แล้วขอให้พี่เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆเอ่อ creator ทั้งหลายชาว YouTube นะคะ ขอให้มีความสุขสมหวังทุกคนนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังปรารถนา คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเด้อค่ะเด้อเฮงเฮงรวยรวยปังปังๆ ขอให้มีผู้ติดตามเยอะๆ มียอดวิวเยอะๆนะคะ
แม่วางไว้
มีหยังหลายดอกพี่น้องมื้อนี้ ปีใหม่ ใหม่แต่ปีคนกับผู้เก่าเด้อพี่น้องเด้อ จ่มเก่งคือเก่า หนาวมาก โอ้ย หนาว อันครอบครัวฟินแบกไปแล้วแม่นบ่ ไปอัดลาด
ไปแล้ว <laughs> อยากนอนแห้งค่ะ
ไปอาดลาด
นะเออหั่นละ
ถุงเยอะแยะ
นั่นหั่นละหั่นละถุง เอาอันเนี้ยเอาใส่
โอเคจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย พ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ พ้อกันอีกทีหนึ่งก็คือปีหน้าเลยนะคะ นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนนะคะ สาธุ บ๊ายบายจ้า